คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
จ้าเบิ่งย้อนหลังนะคะงวดที่แล้ว สูตรโค้งสุดท้ายไปกลับนะคะ ก็เด่นมี1มี3 1มี3มี2ให้เนาะจ้าล่างเหมือนกันนะคะ มี1 3 1 4นะคะผลออกอะนะคะ3 4 7นะคะ1กับ7ตัวเดียวกันเนาะจ้ะที่จริงเอาใส่เป็น1 7เนาะจ้ะ4 7เนาะนะคะ ลดเนาะจ้ะงวดที่แล้วนะคะงวดนี้พี่หลิวก็ ลองเฮ็ดเบิ่งอีกถ้าลดครบ3งวดก็จะเปลี่ยนเนาะจ้ะนะคะไปรับชมคลิปต่อไปเลยจ้า กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ กราบสวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ที่ เมืองไทยนะคะและสวัสดีค่ะกราบสวัสดี FC ที่อยู่สปป.ลาวด้วยนะคะ พี่น้องจ้าก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะคะทุกชนิดนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่หลิวก็มีแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่28นะคะวันจันทร์ที่28นะคะ กุมภาพันธ์นะคะเดือน265นะคะ สูตรโค้งสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ มี4เด่นมี4มี9มี8มี5นะคะเด่น8 9 4 5นะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ขอให้ท่านที่มารับชมก็รวยๆเฮงๆนะคะมีแต่โชคแต่ลาภนะคะ ขอให้พี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หลิวด้วยนะคะเพราะว่าก็ทำ เลขให้ฟรีๆนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ตัวเลขสูตร ของสุดท้ายนี้นะคะก็ จะสามารถก็จะเข้าเลขล่างนะคะเป็นเลขล่างนะคะ พี่น้องจ้านะคะ บ่เข่าเนาะโค้งสุดท้ายสูตรใหม่นี่บ่เข่างวดที่แล้วบ่เข่าเนาะจ้ะ นะคะ เข่าตั้งงวด ตอน7117เนาะวันที่เท่าใดเนาะ นั่นแหละนะคะแล้วงวดที่แล้วไม่เข้าพี่หลิวทำอีกวันนี้ถ้าไม่เข้าถ้าบ่เข้าเพราะ3งวดพี่หลิวก็จะเปลี่ยนสูตรเนาะจ้ะนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าไปรับชมเนาะตัวเลขนะคะ เป็นเลขล่างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นะคะเป็นเลขล่าง นะคะ ตัวเลขที่ให้นะคะ ฟันเลขล่างอย่างเดียวนะคะมี48 49 58 59นะคะเด่นที่48 49 58นะคะ59กะตัวร่องเนาะจ้ะกับปะแน่เนาะจ้ะนะคะ ส่วนมากจะเข้าล่างนะคะก็เลยเด่นให้ล่างอย่างเดียวนะคะแยกบนแยกล่างให้เนาะจ้ะ แยกบนแยกล่างให้นะแต่สูตรนี้รู้สึกจะลงล่างนะคะ พี่น้องจ้ากะมีอีกเนาะจ้ะ จ้ะมี45เนาะจ้ะมี45นะคะ89 86พี่น้องจ๋านะคะ ตัวเลขก็ได้ตามนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะคะที่เป็นกำลังใจให้พี่หลิวตลอดมานะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า FC ใหม่ FC เก่านะคะที่กด Subscribe ให้พี่หลิวจน 2,000 ซับแล้วนะคะ ฉลอง 2,000 ซับนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางสวัสดีค่ะ